สวัสดีครับพี่น้องนะครับก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ ในช่องของแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าวันนี้ก็พามาเก็บผลไม้ป่าครับ ก็มาดูไร่มันนี่ครับ เผอิญนะครับ ให้คนงานมาถอนมันให้นะครับ แต่ว่า ถอนไปได้แค่วันเดียวนะครับฝนตกชะนะครับ เข้าไม่ได้ พอเปียกเยอะนุ่นมันก็กองอยู่นั่น ก็ แย่ครับแย่แย่แย่มากๆนะครับฝนตกทุกวันครับกันนี่กาโคราชนะครับบ้านเองนะครับตกทุกวันก็ยัง เหลืออีกหลายตันอยู่ครับนู่นนะถึงป่านู่นนะครับ ยังเขาออกไม่ได้นะครับ ก็หลังจากที่มาดูเซตนะครับ ก็ มาหาผลไม้ป่านะครับ ที่หากินได้ยากนะครับ นั่นก็คือมะม่วงกะล่อนนะครับ ก็เป็นมะม่วงประจำภาคอีสานนะครับ ที่ ใครๆก็ต้องกินนะครับ เอาไปกินกับข้าวก็อร่อยไปทำเป็นมะม่วงกวนก็อร่อยนะครับ มันก็จะหอมลูกเล็กๆนิดเดียวนะครับ ถ้าเป็นภาคใต้ก็จะเป็นมะม่วงเบาใช่ปะอันภาคอีสานก็จะเป็นมะม่วงกะล่อนนะครับ ที่เป็น มะม่วงที่เปรี้ยวที่สุดนะครับ <laughs> รองจากน้ำดอกไม้นะครับ ก็ลูกก็ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ครับ ผลไม่ใหญ่นะครับเท่าๆกับไข่ไก่นี่แหละครับ บางต้นก็ใหญ่ บางต้นก็น้อยนะครับ แต่ว่า ยิ่งถ้าลูกน้อยยิ่งถ้าอร่อยครับเม็ดก็ใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็จะกินให้อร่อยนะครับมะม่วงกะล่อนนะครับ จะต้องร่วงจากต้นเท่านั้นนะครับ การที่เราจะขึ้นไปเก็บมันก็เก็บยากแต่ต้นเนี่ย เนื่องจากปีที่แล้วนะครับ มันเจอพายุนะครับ มันก็เลยหักร่วงนะครับ เหลือกิ่งอยู่นิดเดียวนะครับ ก็ยังเป็นลูกให้ได้กินอยู่ครับปีนี้ <laughs> นู่นนะครับ เป็นพวงไม่ดกครับ บางปีก็ดก บางปีก็ไม่ดกนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาเก็บด้วยกันครับ เก็บเอาไปทำ กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยเลยครับ กินกับข้าวเจ้าก็อร่อยนะครับ ละเลงน้ำพริก ป่นใส่แต่โอ้ยดึงหูไว้อย่างงี้ไม่ฟังครับ ดึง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 ไว้ไม่ฟังเลย อันเนี้ยยังเปรี้ยวอยู่นะครับ จะต้องไปบ่มไว้เนี่ยโอ้โหเวลามันหอมนี่ ไต้ปากไว้ก็ไม่ฟังครับ ยังหอม เก็บไปเลยครับ เอานี่ เดี๋ยวแกะให้ดูครับก็กินแบบบ้านๆนี่แหละครับ หอมไหมพี่น้อง หอมชื่นใจนะครับ ผม ค่อนข้างที่จะ สมบุกสมบันครับ อันตรายอย่างหนึ่งก็คือ อย่าให้มันยางติดปากนะครับนี่ถ้าติดปากเนี่ยโอ้โหเปื่อยเป็นปากนกกระจอกเลย เม็ดมัน บางต้นก็เม็ดใหญ่นะครับ บางต้นก็เปรี้ยวเปรี้ยวนะครับ บางต้นหวานก็หวาน เป็นเนื้อมันครับ อันเนี้ยถ้าผิวระดับเนี้ยนะครับ มันจะออกเปรี้ยวหวานแล้วก็มันๆครับ แต่นี่ไม่ได้ล่างครับ ก็เลยไม่กินเปลือก เม็ดก็อร่อย ขออภัยนะครับ <laughs> อร่อยเลย อาจจะไม่สุภาพนะครับ แต่ว่าตามที่มันมี โอเคนะครับ อย่างวันนี้อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องแรมโบ้สายลุยคนป่าด้วยครับ กินมะม่วงน้ำลายสอ <laughs> คนถือกล้องยังน้ำลายสอได้เลยครับ <laughs> วันนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับผม